นี่เขาให้มาขออนุญาตทานข้าวค่ะ
ไม่ให้กินค่ะ
คุณก็ไปกินบ้านคุณเถอะ
อันนี้ก็บ้านฉันไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขนาดมาขอได้ยังปากดีนะคะ
โอ้พี่ หนูก็ต้องให้เหตุผลนะนะชีวิตจริงอ่ะ
ไอเหตุผลคุณ เหตุผลคุณยังปากดีอยู่ไหมคะ
อ่า เดี๋ยวมากันเต็มเลยค่ะ
อามาครับจะออกไปเลยค่ะ
โอ้ไม่ออกนะคะ
ออกค่ะ
เอาพระสงฆ์เขาเขามองดูตลอดชีวิตเลย
ไม่มีใครมองหรอกค่ะ
นี่ตำรวจด้วย
ตำรวจไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีมีสิค่ะ
ปากดีออกไปเลยค่ะ
โอ้ยมาไล่อย่างนี้นะพระสงฆ์รู้เลย
ออกคนไล่ไงคะ
นู่นนู่น
ไปไหน
ไปขออนุญาตเขากินข้าวก่อนเร็ว
ป้ามานี่แล้ว
โอ้ย
ป้า
ไปเร็ว
ไม่ไม่สบายใจเลย
มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปกิน
จริงนะชีวิตจริงเราเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
ป้าจะไปไหน
รู้แล้วว่าไปโรงพยาบาลอ่ะ
ก็คุณไม่ใช่อ่ะ
ป้าไปไหนอะป้า
เนี่ยชีวิตจริงพระสงฆ์สอนหมดเลย
ป้าจะไปไหน
ขออนุญาตเขาก่อน
ไปขออนุญาตขอก่อนจะไปกินข้าว
ก็ยาวก่อนเลยไปกินข้าว
ไปเร็ว
พูดเขาดีๆไม่งั้นเดี๋ยวไม่กินข้าวนะ
ไปขออนุญาตเขาก่อนเร็ว
ป้า
เอาขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อน
ไปกินข้าวเร็ว
เร็วๆ
ป้า
ขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อน
เดินไปตบปากก่อนแล้วไปกินข้าวนะ
เออ
เออไปเร็วๆ
ไป
เราไม่สอนกันอย่างนี้
ไปสิ อ่ะสอนว่าอะไรเจ๊สอนอะไร
เขาสอนว่าอะไร
เดินไปตบปากก่อน
เอาเลยโอ้ทำไมเขาพูดอย่างนี้ล่ะ
โอ้โหย ไพร่
เออ
พระรู้เรื่องนั้นเราเป็น
งอนโอ้โห
ไปตบเลย
เราเป็นคาทอลิกแถวนี้นะ
อ้าวไม่งั้นเขาก็ไล่ป้านะป้าไปตบปากเขาเลย
เออ
แล้วก็ป้าก็ไปกินข้าวได้เลย
ป้า
คนทำอะไรที่ไหนแล้วก็เฉยกันอย่างเงี้ย
ป้า ป้า
ก็เขาไล่ป้าไง
ป้าเป็นคารูอะไรอ่ะ
ไปไปตบ
คาทอลิก
อ๋อคารู
คุณนั่นแหละ
คารูอะไรป้า
พระรู้เรื่องหมดนะชีวิตจริงอ่ะ
อ๋อพระ พระไม่รู้เรื่องอีก
เรานิ่มนวลศักดินรัตดาวัฒนานดานในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
พ่อสถาน
ป้าไป
แม่สะอิ่ง
ไม่จริงหรอก
จริงสิ
ต่ออะไร
ที่อยู่กันอย่างเงี้ย
แล้วแล้วต่ออะไรอีกคนนึงอ่ะ
แบบนี้นะพระกำลังจะสับเอาความจริงในบ้านเขารู้เรื่องกันหมด
ป้า
ป้า
เลย
ไปสิไปตบปากก่อน
ไปขออนุญาตเขาก่อน
ไปตบปาก
อืม
ขออนุญาตอะไร
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
กินข้าวไง
ไปตบปากก่อน
ถ้าป้าไม่ขออนุญาตไม่ได้กินนะ
เดี๋ยวสิ
โอ้ยชีวิตจริงแล้ว
ไม่ใช่ที่นี่ก็ขออนุญาตหมดทุกคน
เจ๊จุกเป็นเป็นทำกับข้าวนะพ่อ
ไปสิ
ป้า
แม่
ไปขออนุญาตเขาก่อน
คุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่งอยู่ชีวิตจริง
ไปตบปากเขาก่อน
ป้า
ถ้าไม่ขออนุญาตเราไม่ได้กินข้าวนะป้าเขาเป็นเจ้าของบ้านนะ
ไปตบปากเลย ไปตบปากเขาก่อน
ป้าเร็ว
เราผู้อาศัยนะป้า
ไป
ป้า
โอ้ยไม่ใช่แล้วชีวิตจริงรัตนาหอเลยเป็นพยาบาลนะพี่
ตบปากให้แตกเลย
ไปขออนุญาตเขาก่อน
โนดเป็นตำรวจ
ไปตบปากเขาให้
เร็ว
อืม
แตกเลยแล้วก็ไป
แล้วก็ไปตบปาก
เอาไง
กินข้าว
เขาด้วยไป
ไปตบปากให้แตกเลยแล้วก็ไป
เร็ว
เออจะกินหรือไม่กินเอาไง
กินข้าว ตบปากเลย ไปเดี๋ยวเจ๊เลี้ยง
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวดิ
อืมอืมอืม
จะไปกินข้าวกันเนี่ย
ป้า
ป้าพี่แบมว่าอะไรพี่แบมว่าอะไรพี่แบมเขาว่าอะไร
ตบปากให้แตกเดี๋ยวเจ๊ให้ห้าร้อยอ่ะตบปากให้แตก
นะ
โอ้ย
เลย ทำไมอ่ะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยว
ทำไมเขาว่า
เออ
พูดอะไร
พระกำลัง
พี่แบมพี่แบมว่าอะไรพี่แบมว่าอะไรพี่แบมว่าอะไร
พูดว่าอะไร ตบปากให้แตกไปห้าร้อย
เขาว่าอะไร
นู่นเนี่ยสอนนู่นเราอย่างนี้นะเจ๊ไร้กาจมาก
สอน ไม่ไม่สอนว่าอะไร
ให้ไปตบปากไป
อ้าวเลย
ก็มาสิ
ให้เดี๋ยว
เอาสิไปป้าไปเลย
นี่หนูไม่ทำนะ
อามาสิอยากตบมาเลย
ป้าไปเลย
ที่นี่เนี่ยมันมัน
<laughs> อีนี่
มันมันปากจับใส่หนูอย่างเงี้ย
ก็ป้าอยากตบมาเลย
เออเออ ไปเลยป้า
เฮ้ย
มามาป้ามาจะตัวเลย
ป้าเขาท้าแล้วเอาเลยป้าเอาเลย
ไม่ทำใครทั้งนั้นแหละพระรู้
ป้าเลย
โอ้โห
ดีใครเป็นยัง
ป้า
ขึ้นนะเนี่ยขึ้น
ไงอ่ะ
ป้า
มาเลย
ฟังแล้วขึ้นนะป้า
ให้ห้าร้อยนะ
เราอะนะพระสงฆ์ก็จูงมือไปพูดคุย
มา
ป้า
ส่วนตัวเลย
มาเร็ว
อืม
ป้า
จะไปกินข้าวกันเร็ว
พี่ทำใจเย็นๆนะผมกำลังทำ
เออ
ป้า
พิธีที่วัดสักกันเนี่ย
ป้า
เอาไงเอาไงจะฟังพี่แบมหรือจะฟังใครเอาไง
ป้าไปตบเลยห้า ไปตบเลยเดี๋ยวได้ห้าร้อยนะ
ป้าเร็ว
นั่น
ได้ห้าร้อย
เฮ้ยไปฟังมึงรักพ่อแม่กูสมบูรณ์แบบ
มาที่ป้าอยากตบกับผมมา
เออเออเออไปเลย
ไม่ตบหรอกพี่
มาผมอยากตบกับป้า
ได้
ป้า
โอ้
ห้าร้อย
เร็ว
ยเดี๋ยว
ป้า
ไปตบเลย
ก็มีคนมาตบยิงคุณน่ะ
เออ
มา
ห้าร้อย
เออเอาเลยมาเอาเลยป้า
มามามา
เขา
เออ
เอาเลย
เฉยเมยนะ
เอาเลย
เฉยที่ไหนปากดีอยู่เช้าเนี่ย
ป้าเขาท้าแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยป้าเขาท้าเราแล้วเอาเลยป้า
เลยป้าเลย
ห้าร้อย
ถอดรองเท้าแล้วขึ้นไปเลย
ไปป้าถ้าป้าไม่ทำก็ไม่ใช่รัตนานะเอา
อ่า
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายกันโดยอัตโนมัติ
ไง
เฮ้ยเฮ้ยอามอามเอาขึ้นไปได้อยากตบกับปากกับคนแก่เว้ย
เออ เออเออเอาดิเอาดิ
โอ้ยเดี๋ยว
เออเอา
ป้าเร็ว
คนกันเดี๋ยวพระสงฆ์จัดการ
ป้าเร็ว
อืม
หมด
เอาขึ้นมาขึ้นมาเอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เออถอดเท้าดิถอดเท้าถอดเท้าก่อน
ถอดเท้าถอดเท้า
โอ้ขึ้นเนี่ยของขึ้นนะป้า
ถอดเท้าก่อน
เราเรียบร้อยนะเราไม่ได้เพ้อเจ้ออย่างนั้นนะเดี๋ยวมากันหมดเลยพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
เร็วเร็วเร็วป้าเร็ว อืม
ตรงนี้ตบปากคนแก่แน่นอนเลย
โอ้มาตบอะไรฉันล่ะ
เออ
เอาก็ปากดีไง
เออ
โอ้ย
เออ
เราไม่ได้ปาก
ตบปากแน่นอน
เออเออเออ
ร้ายกาจอะไรนะ
ยื่นปากมาได้ยื่นปากมาได้ยื่นปากมาได้เอาที่เลย
พี่ไม่นะ
ตบแน่นอน
เออเอา เอา
มาดิจะตบปากให้ฟันกบเลือดเลย
ไม่นะพี่
ไปป้าเถอะไปจะไปเร็ว
ไม่พี่ก็ทำงานของเขาเรียบร้อย
เฮ้ยมาอยากจะตบกับคุณนี่แหละ
เออเออเออ
เร็วเถอะไปก่อนเร็ว
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุก
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวค่อยขี้หมูเร็ว
อ่า
มึงเป็นใครอะไรไอ้เฮีย
เอาไปนั่งนู่น
อ้าว
เฮ้ย
ก่อน
แล้วด่าหลานทำไม
เขาเรียบร้อยกันทุกคนเนี่ย
เฮ้ยมีเรียบร้อยเว้ย
เออ
มาเร็ว
อืม
เอ่อเดี๋ยวซื้อไปไปไป
น้องเป็นไออาการชักเฉย
เฮ้ยอามเอาเอาลูกพี่มาตบกับฉันเนี่ย
โอ้ไม่ตบหรอกพี่เป็นคน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เลย
ป้า
ไปเลยป้าเลย
พี่เป็นคนดีแล้วนะ
ป้าไปนั่งนู่นก่อนเร็ว
ไม่ดี
ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีตำรวจมันโดอัตโนมัติกับเรา
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่กลัวตำรวจจะตบกับคุณไง
ป้า
นี่แหละพระจัดสรรนะ
เร็ว ไปให้เขาตบปากก่อนเดี๋ยวไป
อ่ะ
โอ้ยดูมันพูดเลยเจ๊
ดูดิ
ทำไมอ่ะ ทำไมทำไมตบปากไม่ได้แดกข้าวมาเนี่ย
โอ้ยถ้าอย่างนี้คุณก็ไม่ต้องอยู่บ้านฉันนะไม่ใช่ชีวิตจริงนะพระกำลังสร้างสรรค์นะ
อามบอกให้กันมาตบตบตบปาก
ป้า
เออ
ก่อน
ยังไม่ได้กินข้าวแล้วตบปากก่อนเร็ว
มา เดี๋ยว
เฮ้ย
<laughs> ดูปาก โอ้
เอามาเอาเอา
เร็วป้า
มา
เอามาเอามาตบปากก่อน
เร็วเร็วเร็ว
มาเถอะไปดิป้าลุกขึ้นมาดิเถอะไปดิ
มึงทำยังไงเนี่ยกูไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไปให้เขาตบปากก่อนเดี๋ยวไปกินข้าว้กัน
โอ ย เดี๋ยวพระก็จัดสรรนะ
เร็วไปไปนั่งนู่นเร็ว
เฮ้ยกูเรียบร้อยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
เออ
เร็วป้า
เดี๋ยวมากันเต็มที่
ผมหิวนะเร็ว
เออ
มึงก็มาแดกสิ
ไปโดนตบปากก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
นี่ เขาไม่ได้เคยพูดอะไรกันเลยนะ
มามามา ไม่ผมต้องตบปากก่อนกินเขา
กินข้าว
พี่
ก็ปากนี้ไม่ต้องเรียกพี่หรอก
อ้าวเดี๋ยวเขาก็มายิงคุณ
ให้ฟันหน้าหักแม่งหมดเลย
เฮ้ย
มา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  มามา
ป้าไปนั่งนู่นแล้ว
อ่ะเถอะไปเร็วเถอะไป
เร็วเร็ว
มึงนะบันบันเดี๋ยว
เอาเธอนะไปนั่ง
บันบัน
ชีวิตจริงกูกูเป็นพยาบาลที่เรียบร้อย
นู่นเร็ว นั่งนู่น
โยมมาบาลหรืออะไรไม่สนใจมาเร็ว
นะ พระสงฆ์สั่งแล้ว
เร็วเร็วป้าไปนู่นเร็ว
ลุกมาลุกมานั่งนี้เร็วๆค่ะ
ไม่ พี่ส่วนตัวของเขาทำอะไรของเขาเรียบร้อยแล้ว
ไม่
เอ
ใครก็
ผมจะตบปากคุณนี่แหละ
อเออ
โอ้ยตบเลยคุณจะมีชาวบ้านนะมายิงคุณน่ะ
มาเลย
โอ้ยพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
เร็วป้า ไปนั่งนู่นแล้วไปกินข้าวกัน
นั่งทำไม
ไปโดนตบปากก่อน
โอ้ยไอ้สั่งเฮี้ยๆอย่างนี้เดี๋ยวก็ตาย
สั่งอีเหี้ย
กูพยาบาลนะรัตนา
มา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 เร็วเร็วเร็ว
มาเถอะมาเถอะมา
ป้าเธอไปแล้วเธอไปแล้ว
เดี๋ยวได้ไปกินข้าวละ
เธอไปแล้วเธอไปแล้ว
ลุกไปปั่นล้างก่อนมา
เร็ว
เขาทำของคนคนอื่นเรียบร้อยแล้วอะ
ลุกขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวทีละคน
มาตบปากก่อนกินข้าว
มันทีละคน
เจ๊จุกจุหนาดานาย
เออ
มานั่งนั่ง
มโนด
นั่งนั่งลง
นั่ง ยืนปากมา
ทีละคน
พี่อะ
เฮ้ยไอ้พี่ยืนปากมาจะตบแล้ว
พี่ไม่ได้
ยืนปากมา เฮ้ยยืนปากมา
เจ็บนะโว้ย เดี๋ยวพาจะ
เฮ้ยยืนปากมาก่อน
เออเดี๋ยวพาจะสั่นแล้ว
ยืนปากมาจะตบแล้ว
ไม่ตบนะพี่
เฮ้ยต้องตบ ยืนปากแบบนี้เร็ว ยืนแบบนี้เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวแป๊บเดียว
ปากนี้
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจมาเต็ม
ยืนปากมาเร็ว อามอามจับปากเขายืนมา
มึงอะมึงอะ
ไปเร็ว
กับหลานไม่ได้หรอก
ตายแน่เลยนะ
ให้เขาตบปากก่อน
กับหลานไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำร้ายเด็ก
ไอ้แม่เย็ด มึงนะเดี๋ยวพระจะมาจัดการแล้วนะ
มาเร็วยืนปากมา
พระแอบพูดกับเราเลย
ยัง
ยืนปากมาดิ
เจ็ด เจ็ด
ไม่ยืนนะ
แต่ต้องตบไง
เราเรียบร้อยจากในรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
ไม่ได้ถาม
คุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่งเดี๋ยวก็มาเต็มแล้ว
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถาม
แต่เธอไม่ต้องถามเลยฉันจะไม่ต้องการให้บอก
อ่า
อ้าวแล้วพูดทำ
เออ
ภาษาอะไร
เออ
ภาษาจริงๆอ่ะ
ไป
เออ
ภาษา
เธอไป
เออ
ตอนแหลรัตนาเลย
เร็วเธอไป
โอ้ย
เธอไป
ให้ให้ยืนปากมันจะได้ตบปากแล้วพี่ครับ
เธอไปเอายื่นไปให้เขาตบเร็ว
โอ้ยมึงทำอย่างนี้เดี๋ยวตัวมึงก็ตาย
เดี๋ยวไปกินข้าวกันเร็ว
โอ้ยเราในบ้านเราทำเรียบร้อยมาตลอดชีวิตแล้วนะ
ไปเถอะไปเถอะไป
เจ๊จุกเจ้าหนาดานายมโนด
เข้าลองหน่อย เข้าลอง
พี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะเลยเดี๋ยวก็มาจริงๆพระสงฆ์แอบบอกเรา
เข้าลอง
อืมอืม
มาตบปากก่อน
พี่ไม่นะ
มา
พี่เรียบร้อยอ่ะ
ไม่เรียบร้อยยืน จะตบปากแล้ว
ลุกขึ้นยืน
ยืนยืนปากมา
พี่อะ
ไม่ต้องพี่ยืนแบบนี้เลย
อืม
อ่ะยืนมา
ไม่ยืน
เฮ้ยยืนมาจะตบปาก
พี่เหรอจะตบหนูอ่ะ
ตบที
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวคนก็มาตบคุณ
เออไม่เป็นไรปากดีอยู่เอาเอายืนมา
ไม่ทำนะ
เฮ้ยถามดิยืนมา
เราเรียบร้อยแต่ตอนเรามาแล้ว
ป้าก็ตบก่อนสิ
เดี๋ยวพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดินมาหมดเลย
ป้าตบไปเลย